แต่ว่ารับรองว่ามีความรู้และน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ผมเปิดบอกตรงไหนเอ่ยไม้ของผู้อยู่นะผู้ชายก็ไม่รอ ผู้ชายไม่รอ ผู้หญิงก็ไม่สวย
ประกาศให้เป็นยาต้องห้าม ซึ่งก่อนหน้านั้นยา
สองครั้งสองครั้ง หากว่าคุณกำลังสบายจงตบมือพรั่นหากว่าคุณกำลังสบายจงหัวเราะพลั่นสาย มันดีตรงไหน มาโรงเรียนก็ไม่สาย ตีระฆังตบมือตีระฆังดังเงไหนดีกระดิ่งอย่าให้ดังเงงางเงงางเก็บไม่บายทั้งปี เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะครับช่วยกันเอาพร้อมยังครับสุรอมาแล้วมาทีหลังขอความกรุณา
ยาบ้าเข้ามาในราชอาณาจักรเพื่อจำหน่าย โดยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรอำเภอแม่สาย และเจ้าหน้าที่ปปสจับกลุ่มได้ที่บริเวณใกล้กับสะพานรับกรรมเข้าสู่แดนประหาร
หน้าตารู้จักอยู่นะครับอ่าซึ่งเมื่ออ่าต้นรายการนะครับก็พี่เทพนะปรบมือให้พี่เทพหน่อยฮะของโรงเรียนบ้านนาทวีนะครับเดินผ่านเดินผ่านประตูทุกคนยกมือไหว้นะผู้เห็นนักเรียนอ่าในเขาเรียกว่าในลักษณะเต็มรูปแบบในโรงเรียนบ้านนาทวีเอามาลูกมานะเดี๋ยวเราจะเริ่มในในอ่าช่องร้อยบาทนะ ให้เฉพาะคนที่ชนะคนเดียวเท่านั้น เอาไม่เอา.